เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วจ้า งัวคอกแม่เก๋เนาะค่ะ กลางค่ำกลางคืนเป็นหยังคือมักออกลูกค่ะพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็ได้เนาะค่ะ คนกะเดิกดื่นเที่ยงคืนปานใดก็ต้องมาเบิ่งงัวเนาะค่ะพี่น้อง บ่เบิ่งก็บ่ได้จ้า นี่ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ งัวจะออกลูกค่ะ หนไปหนมา ย่างไปย่างมา เห็นอาการแล้วบ่เข้าท่าค่ะพี่น้อง โทรเอิ้นหมอเนาะค่ะ เพิ่นมาให้จ้ะพี่น้อง โอ้ย หมอเพิ่นก็ดีดีเนาะค่ะ เพิ่นก็ยังมาให้ ขนาดดึกดื่นเที่ยงคืนปานใดเพิ่นก็ยังมาเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย ก็ขอขอบพระคุณเพิ่นหลายๆ เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ การเลี้ยงงัวเนาะค่ะ การที่งัวจะคลอดลูกแต่ละตัวนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อจ้า ซอมเบิ่งอาการให้ดีๆ ซอมเบิ่งดีแล้วบ่พอค่ะพี่น้อง ถ้ามันบ่เข้าท่านี่ก็เอิ้นหมออย่างเดียวเด้อค่ะ สำหรับแม่เก๋เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็เจ็บท้องมาแต่โดนเติบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ นอนลงนอนเบ่ง มันบ่ออกจักเทื่อ แม่เก๋ก็เลยโทรไปเอิ้นหมอ เพิ่นมาเบิ่งให้ เพิ่นบอกว่า โพรงเยี่ยวมันบ่ทันได้แตกเนาะค่ะ แต่มันก็คงจะออกภายในมื้อนี้ล่ะค่ะ ทีนี้มาฮอดแล้วโพรงเยี่ยวบ่ทันได้ออก ก็ยังเฮ็ดหยังบ่ทันได้ได้ค่ะ เพิ่นบอกว่า เอ้า ถ้ามันอาการบ่ดีขึ้น หรือว่ามันมีอิหยังฉุกเฉินก็สามารถโทรหาเพิ่นได้ตลอดเนาะค่ะ โอ้ยค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ เพิ่นก็กำลังเบ่งเนาะค่ะ นั่น ออกแล้วจ้าพี่น้อง ออกแล้ว แขนขาออกมาแล้วค่ะ หัวก็โผล่ออกมาพร้อมจ้า ยืนเบิ่งซื่อๆ บ่ได้เด้อค่ะ เฮาต้องลักแอบถ่ายเอาจ้า งัวแม่นี่เนาะค่ะ บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ถ้าคนยืนเบิ่งคักๆ นี่เพิ่นก็สิบ่กล้าเบ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังเบ่งแล้วค่ะ น้ำไหลสดๆ ออกมาค่ะพี่น้อง โพรงเยี่ยวเพิ่นแตกเนาะค่ะ บ่ทันได้โดนค่ะพี่น้อง หลุดลอยๆ ออกแล้วจ้า แม่สีขาวเป็นหยังคือออกลูกดำปี้ๆ แบบนี้เนาะ แบบนี้พี่น้องเอ๋ย โอ้ย พ่องัวตัวนี้ก็อยู่ในคอกนี่ล่ะค่ะ เป็นงัวคอกเนาะค่ะ งัวลูกคอกของแม่เก๋นี่ล่ะค่ะ ทับให้เนาะค่ะ ทับไปแล้ว วู้ พี่น้อง ส่งลูกงามแฮงจ้า แม่สีขาวลูกออกมาสีดำปื๊ดเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องพึ่งพาหมอตำแยคือเก่านั่นล่ะค่ะ พ่อสาลีเนาะจ้า เพิ่นก็มาเช็ดเมือกออกเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นงัวของพ่อสาลีค่ะ ได้โตแม่อีกแล้วล่ะค่ะ หมานแฮงเนาะค่ะ ตั้งแต่เลี้ยงงัวมายังบ่ทันได้สบตัวผู้จักเทื่อแหมค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับพ่อสาลีเนาะค่ะ เพิ่นก็ถือว่าเลี้ยงงัวลุเติบหนึ่งอยู่ดอกค่ะ แต่สำหรับแม่เก๋ผู้หลายๆ งัวแม่น้อยๆ ค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็สู้เลี้ยงคือเก่านั่นล่ะค่ะ ออกลูกมาแล้วก็ต้องมารอเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ว่าแม่งัวสิมีความสามารถเอานมให้ลูกกินได้บ่เนาะค่ะ ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวมื้ออื่นแม่เก๋สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งยามมื้อเช้าอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ว่างัวน้อยสิเป็นแบบใด สำหรับค่ำคืนนี้แม่เก๋ก็คงจะปล่อยให้พ่อสาลีเบิ่งงัวไปเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาก็ฟ้าวมาคอกงัวเลยจ้า ปรากฏว่างัวกินนมเองยังบ่ทันได้เลยจ้า แต่เฮาก็ต้องซอยลูกงัวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ การล็อกงัวไว้ก็ต้องระวังคือกันเนาะค่ะ ต้องดึงเชือกคาไว้ดีๆ ค่ะพี่น้อง ให้งัวเขาไปกินนมได้เนาะค่ะ เฮาก็ต้องคอยประคองหัวนมเข้าปากงัว เพื่อที่ว่าให้ลูกงัวได้ฮู้จักดูดเอาเองเนาะค่ะ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดให้กินได้อย่างเดียว ก็คือสัญชาตญาณของสัตว์ เพิ่นก็ต้องมีความพยายามที่จะต้องกินนมเองให้ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปัญหาของงัวนมใหญ่เนาะค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้ลูกกินนมบ่ค่อยได้ ส่วนมากก็สิมีแต่คนนี่ล่ะค่ะ ซอยประคับประคองให้ลูกงัวสามารถที่สิกินนมได้ก่อนเนาะค่ะ ช่วงแรกๆ งัวคอกแม่เก๋นี่ งัวที่หัวนมใหญ่ๆ นี่ รู้สึกว่าน้ำนมเพิ่นหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง งัวก็ใหญ่ได้ไวเด้อค่ะ แต่มันเสียอย่างเดียวตรงเวลาเพิ่นคลอดลูกออกมาเนาะค่ะ การที่สิเอาลูกกินนมนี่มันยากแฮงค่ะ คนนี่ต้องคอยซอยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ งัวคอกแม่เก๋ก็สิมีงัวนมใหญ่ๆ อยู่นี่สองสามโตเนาะค่ะ มันก็สิเป็นปัญหาของเฮา ที่เฮาก็ต้องคอยประคับประคองงัวไปค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะค่ะ ที่แม่เก๋ก็กำลังซอยลูกงัว เอางัวน้อยกินนมจ้า เป็นเหตุการณ์แบบนี้ก็จะ แม่เก๋กับพ่อสาลีก็เฮ็ดกันเป็นประจำเนาะค่ะ เพราะว่างัวอยู่คอกบางตัวมันกินบ่ได้ เฮาก็ต้องซอยมันแบบนี้ล่ะค่ะ การที่จะได้ลูกงัวแต่ละโตนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายคือกันเด้ค่ะ ลูกงัวกินนมบ่ได้ คนก็ต้องประคับประคอง คอยซอยเหลือลูกงัวแบบนี้ล่ะค่ะ เบิ่งลูกงัวฝั่งทางนี้จ้า แล่นไปแล่นมา ดีใจแฮงจ้า มีเพื่อนเนาะค่ะ ไล่เลี่ยงกัน เพราะว่าโตที่แล่นอยู่ตะกี้เนาะค่ะ เพิ่งจะคลอดได้อาทิตย์เดียวค่ะ โตนี้ก็ตามมาติดๆ เลยค่ะ มีเพื่อนเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ดีใจคุยกันเป็นภาษางัวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็คือเด็กน้อยคุยกันนั่นล่ะค่ะ ฟ้าวเอางัวกินนมให้มันแล้วก่อนเด้อจ้า สิได้ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่น เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ